โอเคครับ อยู่กับผม L9TH Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับเกม Line Rangers กันอีกแล้วนะครับ ทุกคน ก็สวัสดีสวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครอีกเช่นเคยนะ ก็ทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วครับ ตัวละครที่ผมจะรีวิว ก็เป็นตัวไหนได้นอกจากเดนจินั่นเองนะครับ อีกหนึ่งตัวละครคู่เทพของโคลาโบ Chainsaw Man นะครับหรือพระเอกของเรานั่นเอง ก็ตัวละครเนี่ยมีความใฝ่ฝันที่อยากจะ อะไรสักอย่างนะกับของผู้หญิงนั่นแหละเออนั่นแหละ แล้วก็มีเพื่อนรักเป็นปีศาจชื่อว่า โมจิตะนั่นเองนะครับ ก็โดนปีศาจจมโดนหลอกซื้อนะ ให้ไปโดนซอมบี้เด็กแล้วก็โมจิตะก็เข้าร่างก็กลายเป็น เดนจินั่นแหละปีศาจนั่นเอง ก็นะตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครเท้งธาตุน้ำนะครับ เลือดพื้นฐานตอนเวลสองร้อยสี่สิบ hyper อยู่ที่ สิบหกล้านถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ระยะยืนของมันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยนะครับก็ยืนเป็นแท่งรองนะแต่ มันเกิดมาเป็นเป็นเป็นตัวละครที่ เป็นแท้ง ที่ชนหน้าเลยนะเพราะว่าความสามารถทักษะของมันนั่นเองนะ ก็ critical ร้อยความแม่นยำยี่สิบจำต้องใช้ skill หนึ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ระยะเวลารอทักษะสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือ skill ไอ้กระโดดมาเอง รอระยะเวลา cooldown ทักษะสี่วิเองโอ้โหโคตรเร็วนะ skill สองเป็น skill buff โล่เพิ่มเลือดนะ ก็เวลารอทักษะที่เก้าวินะครับ หลบศูนย์เปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ต้านสามสิบแร่เนี่ยสูงมากอยู่ที่ สองพันสี่สิบ นะครับผมโคตรสูง ก็ สำหรับสายฟรีอาจจะยังหามาใช้ไม่คุ้มนะเพราะว่า ใช้แร่ค่อนข้างเยอะต้องมีเกียร์ลดแร่ถึงสองช่องนะซึ่งเกียร์ฟรีส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีนะครับ โอเคมาดูที่ stat ของตัวละครหน้านี้กันบ้างนะก็คือความเร็วการโจมตีเนี่ยเร็วเคลื่อนที่ก็เร็วถือว่าเป็นแทงที่บุกบ้านได้เร็วนั่นเองนะครับ ทักษะหรือว่า skill นั่นเอง skill ที่หนึ่งนะครับเป็น skill damage นะก็คือ อย่ามายุ่งนะครับ ความสามารถของมันเนี่ยจะเป็นการ เคลื่อนย้ายไปยังกองทัพศัตรูยกเลิกอมตะสี่วิแล้วก็โจมตีนะให้ศัตรูในถอยหลังสร้างความเสียหาย สี่พัน นั่นเอง อ่าแล้วก็ skill ที่สองนะครับเป็น skill อ่า buff นะครับก็คือ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับอืมก็คือ skill ไม่ได้ครับของมันเนี่ยจะสร้าง barrier ห้าวิแล้วก็เพิ่มเลือดถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวิโอ้โห บอกเลยว่าเกิดมาเพื่อแทงนั่นเองนะครับ ส่วนความสามารถของมันเนี่ยก็จะมีอยู่สองอันนะหลักๆตอนที่คุณ เปิดร่างม่วงมาก็คือ มีกลุ่ม Chainsaw Man อย่างน้อยสองตัวแล้วก็สูงสุดห้าตัวแล้วก็มีเพิ่มแร่ธาตุ อ่าระดับสองนั่นเองนะครับระดับสองนะก็คือจะเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ส่วนความสามารถเก้าดาวเนี่ยที่แนะนำเลยน่าจะเป็น ต่อต้านน้ำแข็งนั่นเองแล้วก็เฮือกสุดท้ายต่อต้านน้ำแข็งเนี่ยจะไม่โดนน้ำแข็ง มีโอกาสที่มันจะไม่โดนน้ำแข็งนะไม่ใช่ว่าไม่โดนเลยนะก็คือมีโอกาสที่จะไม่โดนน้ำแข็ง เฮือกสุดท้ายก็เหมือนกันเวลามันตายเนี่ยมันจะเป็นอมตะอ่า ห้าวินะ แต่ความจริงคือเจ็ดวินั่นแหละแต่เขาไม่ได้เขียนไว้นะ ก็คือเจ็ดวินะครับก็มีโอกาสที่จะติดและไม่ติดเหมือนกันนะครับ โอเคส่วนเกียร์ที่ผมจะมาใส่วันนี้ก็คือมีขวานของมันเลยซึ่งสุ่มได้มาเมื่อวันเสาร์นี่เองนะตอนอ่าลีก พี วี พี ทำการ reset นั่นเองเพชรผมครบสองร้อยพอดีกับกระดานเอ้กระดานห้าคูณห้าเออมันให้เพชรมาเนาะตอนปิงโกรอบแรก ได้มาพอดีอีกร้อยห้าสิบสุ่มไป ได้ขวานดินจีมานะครับ อ่าไอขวานดินจีเนี่ยมันมีความสามารถก็คืออ่ามีค่า stat นี่คือ ม่านโลหิต หนึ่งร้อยจุดสองเปอร์เซ็นต์ อ่าระยะสร้าง Ranger สามสิบแล้วก็เลือด สี่ร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะซึ่งเป็นเกียร์ที่อ่าควรหามาใช้มากสำหรับใครที่อ่าอยากได้แท้งที่มันถึกๆแล้วก็ skill โดนนะครับผม skill ที่มันโดนแน่นอนอ่ะ โอเค skill ที่มันมีเกิดผลแน่ๆ อ่าส่วน skill บวกจะเป็นยกเลิกอมตะ สองจุด สองจุดสอง วินะครับ ซึ่งไอ้ม่านโลหิตเนี่ยสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะ มันคือค่าอ่ามันคือค่าดูดเลือดนะทำให้ skill ของตัวละครที่โจมตีโดนโดนแน่ๆเนี่ยมันจะดูดเลือดกลับมาเอาไอ้ค่านี่ไปคูณกับค่า เอช พี นะ หนึ่งพัน เปอร์เซ็นต์ นั่นเองไม่ใช่ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดผิดเอาไปคูณกับ เอช พี แล้วก็ถ้าหากว่ามันดูดเลือดจนเลือดของ Ranger ตัวนั้นอะเต็มและ มันเกินไปนะมันจะเอาไปคูณเป็นโล่อีกพันเปอร์เซ็นต์กับเลือดที่เรามีก็คือง่ายคือยิ่งเลือดเยอะ คุณก็ยิ่งฮิวแรงแล้วก็ยิ่งเพิ่มโล่โล่ได้เยอะทำให้ตัวละครคุณถึกนี่เองโล่ที่นี่มันไม่ใช่เป็นโล่อมตะนะแต่เป็นโล่แบบคล้ายๆแบบโล่เฉยๆอะที่มันแบบคุณมองไม่เห็นอะแต่คุณรู้ว่ามันมีอะไรประมาณนั้นอะ อ๋อ เกียร์ต่อไปก็หน้ากากยิ้มจากโคลาโบไอ้นะนะม็อบไซโคนะ ก็ หลังเลยเอามาลดแร่แล้วก็มีค่าหลบ หลบ skill นั่นเองอืมก็ดีอยู่แต่วิ่งเร็วนี่ไม่เท่าไหร่ ต่อไปเป็นผ้าคลุม สิบจุดห้า ปีนะก็คือลดแร่กับต้าน skill ให้ส่วนความแม่นยำภาษานี้ไม่ต้องการ <laughs> โอเค แล้วก็มาพูดถึงพรสวรรค์ของตัวเดนจิกันบ้างนะตัวพรสวรรค์ของมันเนี่ย อ่าเมื่อมันใช้ skill ด้วยผลลัพธ์ของมันนะก็คือเป็นผลลัพธ์การเคลื่อนที่ไปหาศัตรู หลังจากให้ skill เสร็จเนี่ยมันจะเพิ่มพลังชีวิตให้ตัวเอง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นห้าวิแล้วก็เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่อีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกห้าวิ แล้วก็ผลลัพธ์ที่เข้าข่ายก็คือตะลุยฝ่าฟันตนเอง เคลื่อนย้ายไปแนวหลังรวมตัวเคลื่อนย้ายขึ้นแนวหน้าสลับตำแหน่ง นะครับอืมก็ตัวของเดนจิมีความสามารถในการเคลื่อนย้ายไปยังกองทัพของศัตรูนั่นเองอ่า ก็คือพอมันกระโดดปุ๊บมันก็จะวิ่งเร็วทันที แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นอ่า skill ที่ไม่โดน ซี ซี ด้วยหรือเปล่า ใช่ไหม ตะลุยฝ่าฟันเนี่ยเออน่าจะประมาณนั้นนะคนรักคนตะลุยฝ่าฟันอ่ะน่าจะไม่โดน ซี ซี ด้วยหลังจากที่มันกระโดด นะถือว่าค่อนข้างเก่งนะนะ อืม แร่ในร่างนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะสองพันใช่ไหมผมจะเปิดให้ดูว่าร่างเก้าดาวเนี่ยแร่เยอะเท่าไหร่นะ บอกเลยว่าเยอะมากใครที่เกียร์ไม่ถึงนะอย่าอย่าไปอัพนะ ผมยังไม่อัพเลย ตัวของไอ้ power ก็เหมือนกันนะ นะ ร่างเก้าดาวเนี่ยแร่ที่สองพันสี่ร้อยสิบโอ้ my god แร่เยอะมากใครที่เกียร์ไม่ถึงแนะนำว่า ใช้ร่าง แปดดาวม่วงดีกว่าเนาะ พูดกันง่ายๆคือแร่มันเยอะเกินไปนะ เรามาดูอ่า เอฟเฟกต์ skill แล้วก็ความสามารถของมันกันเลยดีกว่าว่า มันใช้ดีหรือไม่หรือมันเท่ขนาดไหนนะ ซึ่งด่านที่เราจะรีวิวก็ด่านเดิมเลยนะครับ นี่ด่านนี้ด่านนี้ใช้รีวิวความแรงของ skill นะ จริงๆตัวเนี้ยไม่ได้ใส่อ่า attack เลยนะไม่ได้ใส่ความโจมตีมันเลย อ่าเดินออกมานะครับก็เดินออกมาปกตินะไม่ได้ buff หน้าป้อมมานะ มาถึงก็ skill เลยครับ แปลงร่างเป็นปีศาจ เรื่อยๆนะ อีกรอบหนึ่ง skill cooldown ไวมากเลยนะครับทำให้ศัตรูติดกระเด็นถอยหลังด้วย กระโดดไป ก็พอมี damage แล้วจังหวะ อีกรอบหนึ่งอ่านี่ skill buff นะ มันจะเรียกไอ ตัวละครชื่อว่าอะไรนะลืมละ เออนั่นแหละสักตัวนั่นแหละออกมา buff ออกมาออกมาป้อนอาหารนะออกมาป้อนราเมง แล้วก็ buff โล่ไปนะ กระโดดอืม หรือว่า skill อ่ากระเด็นถอยหลังนี่ติดดีอยู่นะครับ อืมซึ่งไอ้ม่านโลหิตเนี่ยมันจะมาใช้กับตัวละครกระโดดได้ดีเพราะว่าไอ้มันบอกว่า skill skill อ่า อะไรก็ตามเนี่ยที่มันติดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะทำให้ม่านโลหิต ทำงานได้นั่นเอง ซึ่ง skill ที่ติดแน่นอนก็คือกระโดดนั่นเองนะครับทำให้แบบว่าอ่าม่านโลหิตเนี่ยสามารถเปิดใช้งานได้แล้วก็ดูดเลือดได้นั่นเองนะ อืมมันก็จะถึกไปอีก แต่พอเราไปใช้ในงานใน พี วี พี เนี่ยผมจะแสดงให้ดูว่ามันใช้ยากแค่ไหนนะคือคุณจำเป็นต้องมีตัวละครที่ถึกมากๆหรือไม่ก็ตัวละครที่ มีความสามารถที่แบบยืนนานๆ ต่อไปนะครับผมจะมารีวิวระยะ skill กันเนาะอย่างนี้เนาะ ว่าอ่า skill มันลึกแค่ไหนประมาณไหนนะ ตรงนี้บอสก็จะยืนอยู่สองจุดแล้วกันเนาะมีตัวเขียวนะ แล้วมันจะมีไอ้ตัวนี้อ่าประมาณ ประมาณนี้นะ จีมาครับ buff ก่อนเลยอันดับแรกนะ ก็วิ่งไปนะ กระโดดไปแล้วครับ มัน วิ่ง ออกไปมา skill ข้ามหลังเฉยเลยเฮ้ยอะไรวะ มันจะมีการรวบศัตรูเลยนะ ไม่ใช่รวบศัตรูทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังด้วยนะ อืม ไปครับไปครับ ก็มี หลายๆคนจากในกลุ่มของกองชุบนะเขาว่ามันอ่าตัวละครตัวเนี้ยมันโดน skill ง่ายไปหน่อยนะ ซึ่งผมก็เห็นด้วย วันนั้นเนาะมันใส่ต้านร้อยหลบร้อยยังโดน skill ได้ก็ถือว่า เป็นจุดจุดบอดแล้วกัน วีแต่ skill ก็แอบแรงอยู่นะครับเนี่ยทำไปเล่นไป ขนาดไม่ได้ใส่พลังโจมตีนะ ไป แม่นแม่น ไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์เสียงเลยว่ะเอฟเฟกต์เสียงน่าจะเท่นะ แม่น กระโดดไปวันนี้ โอเค โคตรเท่อะ ที่ได้มาคืออยากสะสมนะถึงมันจะอาจจะยังไม่เก่งนะ ไม่รู้สิส่วนตัวของผมเองอะไปใช้จริงประมาณสองสามวันที่ผ่านมานี่มัน ตายง่ายมาหน่อยนะ ไม่รู้สิอาจจะเป็นเพราะว่ามันยังไม่ถึงขั้นสูงสุดของมันหรือเปล่า แบบว่าเก้าดาว max อะไรเงี้ย โอเคต่อไปผมจะเอามันไปลงในสนามจริงแล้วนะก็คือ พี วี พี นั่นเองนะ มา สักรอบสองรอบนะผม อ่าทีมนี้โอ้ยเราเอาไปชนกับลูเดียสดูไหมที่เป็น damage ธาตุนายที่แบบแรงมากแล้วก็มีบาว แอมไม่ใช่บาวดิอะไรวะบอส บอสมืดเคลียร์ ไม่ตรงสายนะตีเข้าหน่อยแล้วกัน ไปครับ let's go อืม มาครับ อ่าตัวของแม็กกี้ผมก็น่าจะเอาไปใส่ได้นะเพราะมันต่ำเออมันน่าจะติดขึ้นนะ มานี่เดนจีมาแล้วกระโดดไป กระโดดไปแล้วก็โดนผลักกลับมานะ เปลี่ยนทีมไป มาสิครับมาสิครับ นี่โดนเดนจีโดดไปแล้วตอนนี้ นี่ขออนุญาตใช้เทมหน่อยนะครับ ตอนนี้ กดโลไปเลย กดผัดกันไปก่อนเดี๋ยวเราแพ้นะ เดจีโดดไปยังไงแม่นโดนขันกลางอากาศเลยอะไรครับเนี่ยเราเมื่อเราหน่อย เยี่ยมบอมทำทำงานได้ดีมากนะ ดูครับ เรียบร้อย เท่นะครับส่วนตัวคือมันเท่นั่นเอง ตัวละครมันเท่มาก ต่อมาทีมอะไรเอ่ย อ้าวเจอกับ ตัวบั๊กวันเกมตัวหนึ่งนะคินโทคินะครับมีความสามารถเพิ่มได้หนึ่งพันแล้วก็ skill แม่นมากแรงมากนะครับถึงแม้จะไม่มีพลังโจมตีเลย แล้วก็เป็นอ่าม็อกไซโคอ๋อม็อกไซโคนี่ก็เก่งนะครับบัตเต็ดแล้วก็เอาเดียตัวดีตัวเริ่มเลย ลุยครับ แล้วก็มีคนนี้มีนะที่จะเชิญตัวเองมาใช้ skill ได้อีกรอบนึง มันจะโดน พลังพรสวรรค์ของ ตัวของไอ้ power เคลียร์หายไปในพริบตา ดูไปแล้วครับตรงนี้มัน ปรับโล่ให้เพื่อน ปรับเลือด เห็นไหมมันโดน skill ง่ายนะเดนเจียแต่ว่า รวมๆมันก็ยังยืนได้แล้วก็ถึกอยู่นะครับ เพราะว่ามีม่านโลหิตมาช่วยในการยืนนะ นี่ กินโดคิ คาราเมกไหวเป้า แถวหลังไม่ไหวแล้ว โดน โลก็มีผลนะครับ โดนยัดเยียดความพ่ายแพ้เรียบร้อย คุณฟุกก็ได้แพ้ผมไปเรียบร้อยนะครับ อีกสักเกมหน้านะ ซ่อนเร้นนะครับซ่อนเร้นนะครับ คูณสองนะครับ จัดไป มา ยังไงอะชัยโย ฟูคอมโบเพิ่มตัวละครหน่อยปลดโลกไปกันแล้วกัน น่าจะแพ้นะเพราะว่าเป็นคูณสองอ่ะดูดิทีมโคตรตึงอ่ะ คนไทยด้วยหรือเปล่านะไม่รู้ว่ะ ชนะได้นะเรนจิเออวิ่งไปให้ให้เขา skill ตายเรียบร้อย โอ้ ตึงจ้าเรียบร้อยครับ เดี๋ยว กดแล้วได้กดไปเรียบร้อยครับหลับเต็มเต็มที่นอนโตโต้ ขอเช็คทีมหน่อยดิเก่งเกินแล้วอ่ะโอ้โหตันทุกตัวเลย โอ้โหมีชิโองนะ มีดาบมี โดน ประมาณนี้แล้วกันครับท่านผู้ชมสำหรับตัวละครเดนจินะ เต็มสิบผมให้ แปดแล้วกันเนื่องจากว่าโดน skill ง่ายไปหน่อยนะครับเราก็แลกเยอะนั่นเองหักสองคะแนนส่วนอย่างอื่นคือที่ให้แปดเพราะว่าเท่ครับ <laughs> โคตรเท่เลย skill มันเท่จัดแล้วก็แบบเป็น collabo ที่แบบผมชอบมากๆนะ Chainsaw Man นะ อืม ส่วนพรสวรรค์นี่เก่งแต่ว่า ยังไม่ได้ก็เลยยังไม่เก่ง <laughs> ถ้ามันได้มันก็เก่งนั่นเองอืมไว้ผมได้พรสวรรค์จะมารีวิวอีกรอบแล้วกันอาจจะเป็น หลังเดือนนี้หรือไม่ก็อาจจะสุ่มได้ในจีบในเดือนก็ จะมารีวิวอีกรอบแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปให้ผมของผมด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม